สวัสดีครับโค้ชเหรียงนะครับ วันนี้มาพบกับสาระดีๆของทีม Beyond นะครับ ช่วงนี้นะครับโควิดระบาดนะครับ หลายๆคนส่วนใหญ่ work from home กันค่อนข้างเยอะนะครับ บางคนก็แบบไม่ได้ออกกำลังกายเลย ผมจะมีทริคในการออกกำลังกายนะครับ เมื่อเวลาเราดูซีรีส์หรือว่าดูหนัง ท่านี้นะครับทาง exercise ถ้าเราเรียกเป็นทางการนะครับ ท่านี้ชื่อ seated hip abduction นะครับ ไม่ใช่ add นะครับ seated hip abduction เข่ากับปลายเท้านะครับ ชี้ตรงกันนั่งตัวให้มั่นคงนะครับ เรากางขาออกนะครับ ค่อยๆ หุบขาเข้ากางออกค่อยๆ หุบเข้านะครับ หรือว่าเราจะกางเร็วๆอย่างนี้ก็ได้นะครับ ก็ไม่ผิดจำนวนทีที่แนะนำนะครับ ถ้าสำหรับใครเริ่มต้นจะทำสิบที สิบสองทีก็ได้ หรือถ้าใครมีความแข็งแรงแล้วชำนาญแล้วเราจะทำไปเรื่อยๆเลยครับ จนกว่าเราจะรู้สึกว่าเราเริ่มล้าทำไปได้เรื่อยๆเลย แต่ว่าเราจะไม่ทำจนรู้สึกว่าเราปวดและเราบาดเจ็บขนาดนั้นนะครับ mini band จากที่เห็นนะครับ เราลองสังเกตดู มันก็จะมีสีที่ต่างกันนะครับ ซึ่งสีเนี่ยมันจะเป็นตัวบ่งบอกถึงความหนัก แล้วก็ต้องดูนะครับว่ายี่ห้อนั้นนะความหนักมันต่างกันยังไง เราจะมีกล้ามเนื้อตัวนี้นะครับ ที่เป็นกล้ามเนื้อตรงนี้เรียกว่า gluteus medius นะครับ หรือว่าภาษาไทยคือกล้ามเนื้อสะโพกด้านข้าง กล้ามเนื้อสะโพกด้านข้างเนี่ยต้องบอกก่อนว่าหน้าที่ของมันเนี่ยหลักๆมีอยู่สองหน้าที่คือหน้าที่แรกคือทำหน้าที่ตอนที่เรานะครับกางขาออกกับอีกหน้าที่หนึ่งตอนที่เราบิดขาเข้าบิดขาออกนะครับ ซึ่งกล้ามเนื้อตัวนี้เป็นตัวสร้างความแข็งแรง และก็สร้างความมั่นคงให้กับสะโพกของเราเวลาที่เราวิ่ง เราตีแบดเราเล่นบาสหรือว่าเราออกกำลังกายอะไรก็ตาม ถ้าสะโพกด้านข้างเนี่ยถ้ากล้ามเนื้อมันไม่แข็งแรง มันจะเป็นบ่อเกิดของอาการบาดเจ็บทั้งหลาย โดยเฉพาะนักวิ่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการบาดเจ็บรองช้ำ การบาดเจ็บหน้าแข้ง อาการบาดเจ็บ ไอ ที บี อาการบาดเจ็บหลังล่าง อาการบาดเจ็บหลายๆอย่างครับ มีต้นเหตุมาจากกล้ามเนื้อตัวเนี่ย gluteus medius ไม่แข็งแรงพอไม่มั่นคงเนี่ยการวิ่งของเราจะมีปัญหา